เธอเรียกพี่ชายลงมาอย่างเร่งด่วน เพียงเพราะใต้คอนโด มีสาวสวยนั่งอยู่บอกพี่ว่าไปขอวีแชทเธอมาให้น้องหน่อย
啊，怎么了？
แต่บ้าหรอ น้องมีเพื่อนจะสี่พันคนแล้วนะ จะเอาไปเพิ่มทำบ้าอะไร แต่บ่นมากไป
我不去，这是小
สุดท้ายน้องก็เลือกจะลงมือเอง
啊，すごい。
แถมเธอยังตามขึ้นห้องมาอีก
Hello，Hello，Hello，
พี่ชายที่งงว่าเจ้าน้องบ้าของเขาไปหลอกอะไรคุณมาหรือเปล่า ก็ได้คำตอบ เธอบอกว่าเป็นบล็อกเกอร์ด้านบาร์เทนเดอร์ เลยชวนมาดื่ม พี่ที่เรียกน้องมาถาม เธอชงเหล้าเป็นตอนไหนก็หนูจะให้พี่ชง
你会调酒？
แต่ไม่ไปหลอกเธอมาแบบนี้
我不调啊！谁骗过来的这条？你把
ก็รับผิดชอบเองด้วย ซึ่งก็สบายเธอมาก เรา mix สิ่งที่ดูอันตรายทั้งหมดลงไป เรียบร้อย พี่ชายเอาไปเสิร์ฟคือว่านี่แอลกอฮอล์เยอะแค่ไหนคะ
来，小鱼，你点吧。好了。
เออ ผมต้องถามน้องก่อน
嗯，
ไม่นะพี่ มันเบามากเลย
呃呃，不，
แต่เบาที่ไหนล่ะ เธอหลับเป็นตายขนาดนี้พี่เงียบหน่อย
五七天，你不说度数不高吗？
เดี๋ยวภรรยาหนูตื่น
<laughs> 这是。